เย็นของวันที่ 17 กันยายน 2567 ค่ะ นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีเปิด Amazing Thailand Mid-Autumn Night ไหว้พระจันทร์สานสัมพันธ์ไทยจีนปี 2567 ภายใต้โครงการNihaoMonth เพื่อสร้างการรับรู้และกระตุ้นนักท่องเที่ยวคุณภาพจากจีนค่ะ เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย ในช่วงของวันชาติจีนต่อเนื่องถึงวันตรุษจีนปี 2568 ค่ะ โดยมีนายอูจื้ออูอัครราชทูตของสถานทูตจีนประจำประเทศไทยค่ะ และนางสาวฐาปณี เกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ค่ะ ให้เกียรติร่วมงาน พร้อมกันนี้ได้เชิญพระเอกชื่อดังชาวจีนอย่างหลัวอวิ๋นซี และศิลปินชาวไทยต้าห์อู๋พิทยาและใหม่ดาวิกา ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์อย่างยิ่งใหญ่ ณ ลาน ParcParagon ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะได้กล่าวว่าการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวฝั่งตลาดต่างประเทศ ถือเป็นหนึ่งในแนวทางสำคัญของการพลิกฟื้นรายได้ทางการท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดระยะใกล้ อย่างนักท่องเที่ยวจีน เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักและเป็นตลาดใหญ่ที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงทั้งด้านรายได้และจำนวน มีนัยสำคัญต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทย ทั้งนี้ททท.ได้จัดงาน Amazing Thailand Mid-Autumn Night ไหว้พระจันทร์สานสัมพันธ์ไทยจีนปี 2567 เป็นหนึ่งในกิจกรรมภายใต้โครงการเฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต 50 ปีไทยจีนNihaoMonth เพื่อมุ่งเน้นในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการท่องเที่ยว และกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวคุณภาพจากสาธารณรัฐประชาชนจีน เดินทางมาประเทศไทยในช่วงวันชาติจีน ไปจนถึงฤดูกาลท่องเที่ยว เทศกาลตรุษจีนสอดคล้องกับนโยบายวีซ่าฟรี ซึ่งผลักดันการเดินทางในรูปแบบ Two-way Tourism เปิดโอกาสให้ทั้งสองประเทศค่ะได้ร่วมแบ่งปันประสบการณ์การท่องเที่ยวที่มีคุณค่าและสร้างสรรค์ความร่วมมือในอนาคตค่ะ นายอูจื้ออูอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยค่ะ กล่าวเสริมว่าเทศกาลไหว้พระจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของการอยู่พร้อมหน้ากันของผู้คนค่ะ การจัดกิจกรรม Amazing Thailand Mid-Autumn Night ร่วมกันระหว่างไทยและจีนในวันนี้ทำให้ทั้งสองชาติได้มาเฉลิมฉลองร่วมกันเสมือนเป็นครอบครัวที่ใกล้ชิดและอบอุ่น เช่นเดียวกับความสัมพันธ์ของประชาชนทั้งสองชาติที่มีความใกล้ชิดกันมาอย่างช้านาน และขอให้มิตรภาพของทั้งสองประเทศแน่นแฟ้นยาวนานต่อไป อีกทั้งยังได้อวยพรให้คนไทยทุกคนมีความสุขในเทศกาลไหว้พระจันทร์และขอให้มิตรภาพไทยจีนจงเจริญยิ่งยืนสืบไปค่ะ ด้านนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการททท.ค่ะได้กล่าวว่าเพื่อเป็นการขยายผลประชาสัมพันธ์สร้างความรับรู้ประเทศไทยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของนักท่องเที่ยวชาวจีนและส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวค่ะประกอบกับช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่กำลังจะมาถึงททท.จึงได้ Kick Off กิจกรรมภายใต้โครงการNihaoMonth กับงานไหว้พระจันทร์ Amazing Thailand Mid-Autumn Night ในวันที่ 17 กันยายน 2567 ณ ParcParagon ศูนย์การค้าสยามพารากอน งานนี้ททท.ค่ะ ส่งมอบความพิเศษเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์ในประเทศไทยอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ โดยเชิญนักแสดงและศิลปินชาวจีนชื่อดังหลัวอวิ๋นซี มาร่วมทำกิจกรรม ขนมไหว้พระจันทร์กับนายชุมพลแจ้งไพร เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย พร้อมกันนี้ยังมีศิลปินไทยที่มีชื่อเสียงในตลาดจีนอย่างต้าห์อู๋พิทยา และใหม่ดาวิกาทำการแสดงและสัมภาษณ์พิเศษภายในงานค่ะ ทั้งยังได้จัดโซน Product Showcase นำเสนอเสน่ห์ไทยและ Local Product ที่สะท้อนภูมิปัญญาและวิถีไทย เพื่อสร้างประสบการณ์เชื่อมโยงแก่ผู้ร่วมงาน ประกอบด้วยชม handcraft จังหวัดชัยนาทค่ะ แบรนด์จักสานผักตบดีไซน์สวยงามสู่ชิ้นงาน limited ไทยคราฟต์สตูดิโอกรุงเทพมหานคร หัตถศิลป์สร้างสรรค์สู่ชิ้นงานสุดเก๋ไก๋ด้วยเทคนิคช่างสิบหมู่ สันตมาลีเครื่องหอม เครื่องหอมสะท้อนพลังเสน่ห์ของสมุนไพรไทยค่ะ พร้อมกิจกรรม DIY Workshop สินค้าการท่องเที่ยวและอัตลักษณ์ของฝั่งไทยและจีน ประกอบด้วยกิจกรรม Eco Wave Creation สานปลาตะเพียนจากผักตบชวา ประดับกระจกลงยา และทำเครื่องหอมตำรับชาววัง กิจกรรมการทำขนมหมาฮวา กุ้ยฟาเซียง ถนนหมายที่ 18 เทียนจิน การปั้นแป้งเทียนจิน และการปักทำลายเสื้อผ้าแบบดั้งเดิม ผายซือที่วาดด้วยมือของตระกูลหวัง ให้ผู้เข้าร่วมงานมีโอกาสสัมผัสประสบการณ์และวัฒนธรรมของสองประเทศอย่างใกล้ชิดค่ะ โอกาสเดียวกันนี้ค่ะ ททท. ได้เพิ่มแรงส่งด้านการประชาสัมพันธ์ด้วยกิจกรรม KOL Mega Fan Trip เชิญ Key Opinion Leaders จากกรุงปักกิ่ง เมืองคุนหมิง และกวางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีนจำนวนกว่า 120 รายค่ะ เดินทางมาทดลองสินค้า และบริการการท่องเที่ยวไทยในภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ 12-23 กันยายน 2567 ค่ะ ประกอบด้วยเส้นทางจังหวัดกรุงเทพ นครนายก ปราจีนบุรี นครปฐม กรุงเทพ นครปฐม ชุมพร ระยองค่ะ กรุงเทพ สมุทรสงคราม เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ กรุงเทพ นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และกรุงเทพมหานคร จันทบุรี ระยอง เพื่อจัดทำเนื้อหาประชาสัมพันธ์สินค้า และบริการท่องเที่ยวไทย ภายใต้ 5 แนวคิด Must Do in Thailand และเสน่ห์ไทย Soft Power เผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ในจีนค่ะ ได้แก่ Little Red Book เวยปัว โตยิง บิลลี่บิลลี่ ตลอดเดือนกันยายนนี้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ททท.ยังเดินหน้ารุกตลาดจีนอย่างต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมส่งเสริมการตลาดกับแพลตฟอร์มออนไลน์ ในตลาดจีนสุดเข้มข้นค่ะ ตลอดเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้ ได้แก่ Ctrip Fliggy เมยต้วน ทงเฉิง Union Play ต่อด้วยการจัดกิจกรรม Chinese Passport Special Deals ร่วมกับพันธมิตรกลุ่มช้อปปิ้งมอลล์ Duty Free สปา ร้านอาหาร และบริการทางด้านการท่องเที่ยว อาทิเช่น Central Group Robinson The Mall Group สยามพิวัตร ร้าน Good Goods แบรนด์ทัน มอบสิทธิพิเศษและโปรโมชั่นให้กับนักท่องเที่ยวจีน พร้อมโชว์พาสปอร์ตแก่ร้านค้าพันธมิตรที่มีโลโก้ NihaoMonth สามารถรับส่วนลดและของที่ระลึกมากมายค่ะ ตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน ถึง 31 ตุลาคม 2567 เพื่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงวันชาติจีน ทั้งนี้ค่ะกิจกรรมทั้งหมดนี้คาดว่าจะช่วยสร้างการรับรู้ 500 ล้านคนต่อครั้ง และกระตุ้นนักท่องเที่ยวจีนเข้าไทยได้มากกว่า 250,000 คนค่ะ จากสถิติตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 ถึง 8 กันยายน 2567 ประเทศไทยมีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวจากสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้ว 4,895,707 คนค่ะ ซึ่งยังคงเป็นตลาดที่ครองแชมป์เดินทางเข้าประเทศไทยสูงสุด โดยมีสัญญาณบวกจากการฟื้นตัวของความจุโดยสารเที่ยวบิน ในปี 2567 มีจำนวนทั้งสิ้น 8,588,274 ที่นั่ง เพิ่มขึ้นจากปี 2566 ร้อยละ 65 ค่ะ ซึ่งมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นจากการขยายเส้นทางการบินตรงจากพื้นที่ศักยภาพของจีน ได้แก่เมืองซีอาน ฉางชา เจิ้งโจว ประกอบกับปัจจัยสนับสนุนด้านอื่นๆ ได้แก่มาตรการยกเว้นวีซ่าไทยจีน การเติบโตของนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ที่มีคุณภาพและศักยภาพในการใช้จ่ายสูงค่ะ รวมถึงกิจกรรมส่งเสริมการขาย Amazing Thailand Roadshow to China ของททท.ที่จะเป็นแรงส่งช่วยผลักดันให้นักท่องเที่ยวจากสาธารณรัฐประชาชนจีน เดินทางเข้าท่องเที่ยวประเทศไทย บรรลุตามเป้าหมาย 7.3 ล้านคนที่ตั้งไว้ในปี 2567 ค่ะ